ประสบการณ์เที่ยวภูกระดึง part 2ต่อจากตอนที่แล้วถึงซ้ำแหกแล้วเหนื่อยมากเกือบตัดสินใจกลับลงเขา แต่สิ่งที่ทำให้ผมกับเพื่อนเดินหน้าต่อไปได้คือ ผู้หญิงครับ ไม่ใช่แบบเจอสาวสวยแล้วมีกำลังใจนะ แต่เป็นสาวออฟฟิศทั่วไปเนี่ยแหละจำได้เลยว่าแก๊งสาวๆมากัน 4 คน ชุดนี้พร้อมบวกมาก เหมือนน่าจะเข้าใจผิดว่าภูกระดึงเป็นชื่อคาเฟ่หวานเวอร์ระหว่างเดินต่อจากสามแหกเราออกตัวพร้อมๆกันครับ และหนึ่งในนั้นก็พูดมาประโยคหนึ่งว่า อีจอย มึงพากูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วก็ยาวเลยบ่นกันระงมสุดๆ มึงนั่นแหละที่ชวน อันนี้เสียงหายใจติดขัดนะ มึงนั่นแหละไหนว่าทางดีมีเซเว่น อีกคนก็กูอยากกลับบ้าน เดินกันไปบ่นกันไปสนุกสนานเชียว ปาดคราบดินสอพองที่แก้มไปด้วย คือเพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันคือรองพื้น นั่นแหละ ผมว่าอีกนิดเดียวมันน่าจะตีกัน แต่ติดที่หายใจด้วยเหงือกกันอยู่ อ๋อลืมบอกไป ผมกับเพื่อนเรียกแก๊งน้องๆนี่ว่าแก๊งยางแตกนะครับ คือเดินขาลากส่ายไปส่ายมา ผมไม่ได้ดูเหมือนจะบูลลี่เขานะ แต่บูลลี่เลย น้องๆน่าเอ็นดูมาก พอเดินต่อมาน่าจะเลยครึ่งทางได้ ผมเจอเข้ากับบันไดเป็นร้อยขั้นครับ โอ้โห พอแบกกระเป๋า 10กิโลเนี่ย นี่มันไม่ต่างจากทำท่า squat ขึ้นเขาดีๆ ไม้ค้ำก็ไม่มีด้วย คนแย่งไปหมด เหนื่อยแทบขาดใจ พอเดินพ้นบันไดมาเจอจุดพัก นี่มันจุด save เกมดีๆนี่เองครับ เหนื่อยมาก ผมเดินด้วยหน้าตาอิดโรยเข้าไปหาร้านค้า แม่ค้าร้านไอติมคงสงสารนะเขายิ้มให้ครับ แล้วก็พูดอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่หูผมดับไปแล้ว ตอนนั้นคิดจริงๆนะว่าเหนื่อยมาก อย่าเดินเข้าไปกอดป้าที่ยิ้มให้ แล้วก็พูดว่า จุกรูแต่ก็ยังดีมีสติชนะเสียงในหัวอยู่ พอกินอะไรกันเสร็จกำลังจะเดินต่อ เราเจอแก๊งยางแตกอีกครั้งครับ ดูเหมือนน้องจะเติมข้าวเสร็จพร้อมกันพอดี แล้วเราก็ไปกันต่อ ป่าภูกระดึงนี่แปลกมากนะ ตั้งแต่ทางเดินขึ้น ป่าเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆครับจำได้เลยว่าด่านสุดท้ายเนี่ยเป็นโขดหินมีตะไคร่เกาะ เมื่อยขาเวอร์ แถมเจอบันไดนรกอีก คนที่เดินสวนลงมา ผมก็ถามทุกคนเลยนะว่า อีกไกลไหมครับพี่ ข้างหน้าคนสุดท้ายแล้วครับ บันไดสุดท้ายแล้วค่ะ สรุปผมอกหักทุกโค้งเลย คนหลอกลวง แต่แล้วในจังหวะที่ผมกำลังจะหมดแรง ส่วนเพื่อนผมก็ฟืดๆจนแทบจะเป็นไซนัส แสงสว่างก็มาถึงครับโผล่ขึ้นพ้นยอดพอดี ถึงหลังแปโอ้โห มันเป็น moment สุดประทับใจเลยนะ ว่าเราสามารถเอาชนะตัวเองได้ กัดฟันต่อสู้ไม่ยอมแพ้ และนี่คือรางวัลความอดทนที่เราได้พยายามมา พอหันไปมองป้ายเนี่ย อื้อหือน้ำตาคลอเลย แก๊งยางแตกถ่ายรูปกันอยู่ แซงผมไปตอนไหนไม่รู้ แต่น้องๆเก่งมาก ส่วนใครอยากดูตอนต่อไป กลับจากภูกระดึงวันพ่อนี้ ผมจะมาลงต่อให้ สุดท้าย ใครจะหนีลูกไปเที่ยว อย่าลืมเปลี่ยนทรายแมวด้วยนะครับทรายแมวเต้าหู้แคสตี้ สะอาดจับตัวเป็นก้อน ไม่มีฝุ่น ฟุ้งกระจายทั่วห้องด้วย